สวัสดีวัยรุ่นพบกันเช่นเคยผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็เป็นเทศกาล1,000 เมตรนะครับโอ้โหหวดกันยับทั้งบุรีรัมย์และนี่มีอะไรมานำเสนอ HP4 HP4 คันนี้ไม่เหมือนกับ HP4 ทั่วไป เพราะว่ามันเป็น HP4 เกียร์มือนะครับอ่ะไอ้น้อง มา
ครับพี่
test รถหน่อย
อ๋อได้
มาครับเฮ้ย ขอต้อนรับพี่นอยไดว่าวครับผมสวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายที่ติดตามด้วยออกซิเจนหายใจทุกคน วันนี้ผมเอา
โอเค
HP4
มาทำอะไร
มาทำ shifter ยังเรียกไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน
ครับเอาเป็นเกียร์มือแล้วกัน
เกียร์มือเกียร์มือ
เข้าเกียร์ด้วยมือเปลี่ยนเกียร์ด้วยมือ
โดยไม่ต้องใช้ขาแล้วต่อไปนี้ทุกคนก็ไปตัดขากันซะแล้วก็ใช้มือขับกัน
โดยไม่ต้องใช้ขาแล้ว ครับผม
ก็นี่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือตัวที่ผมซื้อมาอันนี้จะเรียกว่าผมเรียกว่ามันว่า shifter แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันทำระบบกลไกคล้าย shifter มันเป็นหน้าที่สำหรับเอาไว้เข้าเกียร์นะครับคอยดึงคันเกียร์ปึ๊บปึ๊บให้ผมอย่างนี้นะครับมันจะโชกลงไปแรงมากแล้วก็จะดึงขึ้นแรงมากนะครับ เราก็ทำการยึดกับเฟรมนะครับแล้วก็ต่อบูชออกมาเพื่อให้ได้องศาที่มันตรงพอดีกับคันเกียร์นะครับผมแล้วก็จะมีระบบกล่องไฟเอาไว้ตัดนะครับแล้วเราอุปกรณ์ที่เสริมเพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มจากประกับเดิมนี่ยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูแล้วก็จะลองเข้าเกียร์ให้ดูว่าการเข้าเกียร์มือเป็นยังไงนะครับผมและที่สำคัญเลย delay น้อยมาก
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะ delay เยอะนะ น้อยมาก
delay น้อยมากนี่เช่นอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งอยู่เราก็
ดูครับกดเห็นไหมทำงานแล้ว
เป็นเกียร์ว่างแล้ว ระบบรถทุกอย่างปกติเชื่อมเข้ากับแบตอย่างเดียว เพื่อนอยากใส่เกียร์แล้วผมกด นะ เข้าเกียร์แล้ว
ไปแล้ว
ปรับ shifter เข้าเกียร์มาดู shifter ตอน shifter ทำงานใกล้ๆหน่อย เกียร์ว่างเบาๆ เกียร์ว่างเบาๆเห็นไหม
เข้าเกียร์ว่างแล้ว
อันนี้คือ เทคโนโลยีที่มันมีมานานแล้ว
มีมานานแล้ว
แต่คนไม่รู้ มันเป็นระบบของรถแร็ค
รถแดกที่นอนฉี่ใช่ไหม
ใช่ที่มันแบบนอนที่มันเอาขาอยู่ข้างหลังอ่ะ
ขากายอยู่ข้างหลัง
ขาอยู่ข้างหลังแล้วก็ขับแบบนอนอ่ะแล้วมันไม่สามารถเอาตีนงัดเกียร์ได้
กดเข้าเกียร์
ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ งาน drag ที่แบบเต็มๆอ่ะบางที
นอน
บางคันในบ้านเราก็มีแล้วนะหน้ายาวท้ายยาวอ่ะ ที่เป็นเกียร์ลมเกียร์ลมแต่นั้นเป็นเกียร์ลม
อ๋อ อันนั้นมีเกียร์ลม
ก็คือว่าพอแก๊สหมดลมหมดต้องเติม
เติมแต่อันนี้ขี่
เป็นระบบไฟฟ้า
ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยก็คือไม่ต้องเติมลมคือถ้าแบตรถหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
หมดมานั้นแหละหมดมานั้นแหละครับผม
ก็ไม่สามารถใส่เกียร์ได้อันนี้คืออุปกรณ์เสริมที่ผมทำกันกับพี่บิ๊ก3
ครับผม
วันแล้ว คืออุปกรณ์เนี่ยมีแล้ว แต่ไอ้ตรงดัดแปลงตรงใส่ตรงอะไรเงี้ยประมาณ3 วันแล้วช่างตอนนี้ที่ถ่ายถือกล้องก็ เริ่มจะไม่ถือกล้องไม่ไหวแล้ว
เริ่มถึงก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่
ครับโอเคครับยังไงวันนี้ฝากเชียร์พี่น้อยด้วยนะครับผมแข่ง
ครับผมจะลงบุรีรัมย์1,000 เมตร
บุรีรัมย์1,000 เมตรเอาคันนี้เลยคันนี้เลย
ใช่อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าไม่เสร็จผมไม่ได้แข่งแล้วเนี่ย
อีกครึ่งชั่วโมงงั้นเดี๋ยวรีบทำก่อนนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ด้วยครับผมไปแล้วสวัสดีครับ